เช้านี้ที่ฟู่กุ้ยเจียว นิวไทเปมีอุณหภูมิ เก้าจุดหก องศา กรมอุตุนิยมวิทยาคาดว่าลมหนาวกำลังแรงลูกนี้เกือบจะรุนแรงพอๆกับมวลอากาศหนาว อากาศหนาวที่สุดตั้งแต่บ่ายวันนี้ถึงเช้าวันพรุ่งนี้ ทางตอนเหนือของไถหนานอาจมีอุณหภูมิ สิบ องศาหรือต่ำกว่า และเกาะรอบนอกลดลงเหลือ แปด องศา ในขณะที่ลมมรสุมทะเลจีนใต้เคลื่อนตัวออกไป ช่วงบ่ายวันนี้สภาพอากาศจะค่อยๆแห้งและเย็นลง ภายใต้อิทธิพลของการแผ่รังสี ทำให้อากาศในภาคเหนือ ภาคกลาง และภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะเย็นลง ผู้เชี่ยวชาญชี้ว่าคลื่นลมหนาวนี้จะใช้เวลานาน และอาจมีอุณหภูมิต่ำสุดในฤดูหนาวนี้ด้วย
那这次呢，因为它的时间比较久，先湿冷变成干冷，那干冷又有辐射冷却的效应，所以这次会冷的大概有四天的时间，大概是今年冬天以来最强的一波。今年最强。
ผู้เชี่ยวชาญเตือนว่าอากาศจะหนาวจนถึงหลังวันเสาร์นี้
然后接下来就慢慢的
อุณหภูมิจะอุ่นขึ้นเป็นสิบสี่ถึงยี่สิบองศาในภาคเหนือ
我应该是不会太多，只是东岸地区，好像这个是我们选的是松山机场，直到西北边这种干冷的空气
และสิบห้าถึงยี่สิบสี่องศาในภาคกลางและภาคใต้ สัปดาห์หน้าอาจจะมีคลื่นลมหนาวระลอกใหม่ ในวันพฤหัสถึงศุกร์หน้า เตือนประชาชนดูแลสุขภาพ วันที่ สิบเอ็ด มกราคม ไต้หวันมีผู้ติดเชื้อในประเทศ สิบสอง ราย นอกจากผู้อนุบาล พนักงานทำความสะอาด คนขับรถแท็กซี่ และพนักงานของโรงงานอิเล็กทรอนิกส์จากคลัสเตอร์สนามบินแล้ว ยังมีพยาบาลที่ไทเปซิตี้ฮอสพิทอล สอง คน และเพื่อนอีกหนึ่งคน ส่วนผู้ติดเชื้อจากต่างประเทศเพิ่ม ห้าสิบแปด ราย ตั้งแต่วันนี้ไต้หวันตรวจเข้มผู้โดยสารที่บินจากยุโรป อเมริกา นิวซีแลนด์ ออสเตรเลีย และตะวันออกกลางหลังจากลงเครื่องแล้วผู้โดยสารจะต้องตรวจ พี ซี อาร์ และรอผล หากผลตรวจเป็นลบก็จะเข้าสู่ขั้นตอนศุลกากร และเดินทางไปยังสถานที่กักตัว หากผลตรวจเป็นบวกก็จะถูกส่งตัวไปยังโรงพยาบาลเพื่อรับการรักษา กระบวนการทั้งหมดแล้วเสร็จภายในหนึ่งชั่วโมง ในเที่ยวบินแรกที่มาถึงไต้หวันในช่วงเช้าวันนี้ มีผู้โดยสาร สี่ คนจาก สี่สิบเอ็ด คนตรวจพบติดเชื้อ เดินทางจากซิดนีย์ประเทศออสเตรเลีย โดยมีทารกติดเชื้อด้วย
那早上总共有五个航班，采检的有两百一十七名，那总确诊的人数有十七名，好，那阳性率是百分之七点八。
ห้าเที่ยวบินที่มาถึงไต้หวันในเช้าวันนี้มีผู้โดยสารติดเชื้อทั้งหมด สิบเจ็ด คน จากผู้โดยสาร สองร้อยสิบเจ็ด คน คิดเป็นอัตราเฉลี่ย เจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากมีหลายเที่ยวบินทำให้ต้องใช้เวลาในการตรวจสอบโดยเฉลี่ย สอง ชั่วโมงจึงแล้วเสร็จ ห้างฮั่นเซินอารีนาเกาสงประกาศปิดฆ่าเชื้อในวันนี้ เนื่องจากเมื่อวานนี้พบผู้ติดเชื้อเพิ่มจากคลัสเตอร์สนามบิน เป็นเด็กนักเรียนอายุ แปด ปี ไทม์ไลน์ไปเกาสงกับครอบครัวในช่วงวันหยุดปีใหม่เป็นเวลา สาม วัน เดินทางไปห้างฮั่นเซินอารีนา อีสกายมอลล์ ร้านอาหารท่านจัวหมาหลี และโรงแรมแมริออต ซึ่งทั้งหมดจะต้องเร่งตรวจหาผู้ติดเชื้อ จึงทำให้หลายคนกังวลว่าจะเกิดการระบาดอีกระลอกในช่วงตรุษจีน เนื่องจากจำนวนผู้ติดเชื้อคลัสเตอร์ที่สนามบินเถาหยวนเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ผู้ว่าการกรุงไทเปประกาศว่าหากมีผู้ติดเชื้อไม่ทราบแหล่งที่มาเกิน สิบ รายในหนึ่งสัปดาห์ จะสั่งห้ามทานอาหารในร้านอาหารทันที และเมื่อจำนวนเกิน สองร้อย รายจะเปิดใช้โรงแรมป้องกันการแพร่ระบาดอีกครั้ง เสริมมาตรการป้องกันระดับสอง ร้านอาหารยังสามารถรับประทานอาหารในร้านได้ แต่ยังห้ามการดื่มชนแก้วทีละโต๊ะ ส่วนสถานศึกษาให้พิจารณากลับมาใช้ฉากกั้นเหมือนเดิม ไต้หวันเริ่มเปิดให้ฉีดวัคซีนเข็มสามในสถานที่ต่างๆ เช่น ศูนย์ศิลปะและวัฒนธรรมเกาสง เดิมมีโควต้า สี่พัน คน แต่มีการลงทะเบียนจำนวนมากจึงเพิ่มเป็น ห้าพัน คน ศูนย์บัญชาการจะเริ่มเปิดให้ลงทะเบียนเว็บไซต์ หนึ่งเก้าสองสอง ในสัปดาห์นี้ เมื่อวันที่ สิบ มกราคม กระทรวงการต่างประเทศของไทยได้ประกาศผ่านเว็บไซต์ อนุมัติให้ผู้ฉีดวัคซีนเกาตวนของไต้หวันเข้าประเทศไทยได้ ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด มกราคม นักท่องเที่ยวที่ได้รับวัคซีนครบ สอง โดส รวมวัคซีนเกาตวนของไต้หวัน สามารถลงทะเบียนเข้าประเทศไทยในพื้นที่แซนด์บ็อกซ์ได้แก่ภูเก็ต พังงา และเกาะสมุย และสามารถเดินทางไปพื้นที่อื่นได้หลังจากอยู่ในพื้นที่ครบ เจ็ด วัน ปัจจุบันวัคซีนที่รัฐบาลไทยให้การรับรองได้แก่ เอ ซี ไฟเซอร์ โมเดอร์นา จอห์นสันแอนด์จอห์นสัน สปุตนิก วี ของรัสเซีย ซิโนฟาร์ม ซิโนแวคของจีน โควาซินของอินเดีย และวัคซีนเกาตวนของไต้หวัน นอกจากนี้ผู้ฉีดวัคซีนเกาตวนสามารถเดินทางเข้า ห้า ประเทศโดยไม่ต้องกักตัว หรือเข้าประเทศได้ ได้แก่ นิวซีแลนด์ ปาเลา Indonesia เบลีซ และไทย